ตอนนี้นะรถเนื่องจากว่ามันอายุการใช้งานมันตั้งห้าสิบกว่าปีแล้ว สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องเช็คก่อนออกเดินทางเนี่ย น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ แม้มันยังมีเหลือแต่ถ้ามันเก่าเราก็ต้องเปลี่ยนมัน ได้วิธีการก็คือ เราต้องมีอุปกรณ์แบบพกพา ง่ายๆคือเราเอาขวดยาสระผมหรือขวดยานวดครีมนวดที่ ใช้แล้วอ่ะ มาแล้วก็เอาสายยางเนี่ย ตัดเอาความยาวเท่านี้เราจะเอาทิ้งตรงไหนเอาดู เอาแสดงให้เห็นว่าเนี่ยแต่ระวังกระเด็นใส่นะใส่ตรงนี้ น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ใช้ตัวเดียวกัน นะน้ำมันเบรกก็เหมือนกัน ถือว่าเก่า แล้วก็ตามทิ้ง นี่ดูดูนะแต่ว่าพวกนี้ไปโดนสีโดนอะไรไม่ได้นะปล่อยให้ต่ำเลย โดนสีโดนอะไรนี่นะมันกัดน้ำมันพวกนี้ ตัดทิ้งเลย ที่สำคัญต้องเตรียมของเหลวไว้ รถของเรานี่เป็นรถ ไม่ไม่มี ไม่มี power สิ่งที่เราต้องเตรียมนะ หนึ่ง เนี่ยเอาแกลลอนมาแบบเนี้ย ลองดึงออกมาแต่ละขวด ขวดแรกคือน้ำมันเบรก ขวดที่สองน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์หรือน้ำมันเกียร์ ต้องพกเอาไว้ เพราะบางที น้ำมันเกียร์อาจจะรั่วแต่น้ำมันเบรกเนี่ยมันเป็นน้ำมันที่มันมี ฤทธิ์ในการกัดก่อน นี่เลย ความจริงนะน้ำมันเบรกนี่เอาไว้ล้างน็อตสกรูนี่ดีจังถ้าเรามีที่รองรับนะ ล้างอะไรมันกัดสนิมดีเลย โอเคได้แล้ว วิธีการต่อไปก็คือต้องเติม น้ำมันคลัตช์น้ำมันเบรกมันมันจะใช้น้ำมันเดียวกัน นะเอาเติมคลัตช์ก่อน เติมให้ถึงระดับ full เหมือนกันอันนี้ กระป๋องนี้ เกือบ เติมที่ max นะมันมี โอเค เฮ้ยเบรกใหม่ดิ มาก่อนจะออกรถนะ เช็คน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องน้ำมันเบรก น้ำมัน คลัตช์ว่า อยู่ในระดับที่ กำหนดไหม ถ้าไม่มีก็ต้องเติมมันเราต้องพก น้ำมันเบรกคือตัวนี้ ฝาเหลืองน้ำมันคลัตช์ น้ำมัน นี่
น้ำมันครับเติมน้ำมัน
นี่นี่ดูเหยียบลองเหยียบดูดิ ไม่หรอกอันนี้ด้วยมาดู
เด็กว่า
นี่น็อตเห็นไหม นี่น็อตนี่ไม่แน่นเห็นไหมนี่จะหลุดเนี่ย
เออ
นี่ป๊อปปั๊บปั๊บปั๊บเลย
อืม
นะนี่หม้อลมอันนี้ปั๊มเพราะฉะนั้นเนี่ยน็อตตัวนี้มันหลวม ไขไปให้แน่นอาจารย์
มันไม่มันทันอาจารย์ชิไม่ว่า
นี่ผมเปลี่ยนแล้ว
ไม่ว่าเองกินได้ไหมเลยอาจารย์
ผมเปลี่ยนได้ไหมผมเปลี่ยนได้ไหมไม่เป็นไร
ผมตอนนั้นเด็กกินตะกี้ นี่การหยิบกล้องตัวเองเหล่าของตัวเองอยู่ใน
พอตึงมือนะอย่าแรงเดี๋ยวขาดซะอีก เอา ไป แล้วต่อไปก็คือ น้ำมันเครื่อง ต้องเติมให้ได้ขีดนี้ ลงอีกลงอีก หน่อย นี่คือของเหลวที่จะเป็น อะไร อีกระบบหนึ่งก็คือน้ำ
คดไปเลยจ้ะ มันไม่
น้ำเหมือนรอยเติมแล้วนี่ โอเคใช้ได้ กับตรงนี้ที่มันช็อตๆเยอะๆนี่
ไอ้มันเครื่องไม่เบื่อมันเครื่องเดินมันเครื่องเดียวพอเครื่องร้อนปั๊บมันจะขึ้นเป็นควันอย่างนั้นนะ
เอาแล้วไอ้นี่อ่ะ น้ำมันนี่ยังไม่ระบบนี่เช็คยัง แบตเตอรี่อ่ะ ดูดิ
มี
ดูถ้าดูรีบๆนะคือดู หัวท้ายอ่ะถ้าเกิดสอนใช้จะจะจะพ่องพ่องหัวท้ายอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามีเวลาก็ดูทั้งหมด
accessory
ขอบคุณครับ
นะ
เรื่องจริงไม่หวิน
อันนี้